หัวโลนและคนหัวล้าน หัวล้านและคนหัวโลน
ณวันนี้ผู้ชายหัวโล้นหัวล้านจะเป็นผู้ชายที่น่ารักที่สุดในโลก นี่คือเพลง หัวโล้นหัวล้านอำนาจวาสนาภมรพล อัลบั้มกลัวโดนแย่งรักเนตรสุวรรณเอ็นเตอร์เทนเมนต์สร้างสรรค์
สาวติดตรึงใจ เพราะไม่มีอะไรปิดบังจะมองหน้าหลังก็เปิดโล่งโปร่งใส โลนลานนั้นไม่น่า สวัสดีครับหัวโล้นหัวล้านทั้งหลาย อำนาจวาสนาภมรพล ลูกทุ่งหัวโล้นคนแรกของเมืองไทยมาแล้วครับ หัวโลนและคนหัวล้าน หัวล้านและคนหัวโลนจะล้านหรือโลนล้วนแต่คนจริงใจ ลองไหมเป็นแฟนดูสิหัวโลนคนนี้มีดีอะไร หัวล้านนั้นก็เช่นกันสาวได้รักมันจะรู้ว่ามันแค่ไหน อย่าไปเปรียบกับคุณช้าง อย่าไปเปรียบกับคุณช้างเรื่องหลอกก็ห่างยังต่างยุคสมัย หัวโลนหัวล้านวันนี้เป็นแบรนด์ชั้นดีที่สาวติดตรึงใจ เพราะไม่มีอะไรปิดบังจะมองหน้าหลังก็เปิดโล่งโปร่งใส โลนล้านนั้นไม่น่ากลัว โลนล้านนั้นไม่น่ากลัวมองเห็นแค่หัวชั่วไปถึงข้างใน หัวโลนและคนหัวล้าน หัวล้านและคนหัวโลนจะล้านหรือโลนล้วนแต่คนจริงใจ หัวโลนเพราะโกนเส้นผมโลนไทยนิยมมีให้ชมทั่วไป โลนหนุ่มโลนแก่โลนเด็กสาวถูกสเปคก็แบ่งเค้กกันไป หัวโลนไม่มีหลายอย่าง หัวโลนไม่มีหลายอย่างคือความแตกต่างกับหัวล้านทั่วไป หัวล้านนั้นมีหลายอย่างโบราณช ละตั้งชื่อเอาไว้ ฉีกข้างฟาดล้านทุ่งมาลงงามเทโพดงช้างข้ามยังไง จะโดตีแปลงแรงกระพือปีกจะโดตีแปลงแรงกระพือปีกพระจันทร์ครึ่งซีกราดคลึงคลาวเราใจ คนโลนคนล้านอย่าเคืองให้ฟังเป็นเรื่องลืมทุกข์สุขใจ อำนาจวาสนาภมรพลลูกทุ่งหัวโลนคนแรกของไทยการันตีเพื่อนน้องพี่ทุกคน การันตีเพื่อนน้องพี่ทุกคนลูกทุ่งหัวโลนรักทุกคนจนตายหัวโลนและคนหัวล้าน หัวล้านและคนหัวโลนจะล้านหรือโลนล้วนแต่คนจริงใจ หัวโลนและคนหัวล้าน หัวล้านและคนหัวโลนจะล้านหรือโลนล้วนแต่คนจริงใจ
เที่ยงแม้จะร้อนนิดนึงแต่ด้วยจุดประสงค์เนี่ยเป็นจุดประสงค์ที่เราต้องการที่มาสังสรรค์มาเจอกัน พักเที่ยงกินข้าวกันแบบคนลูกทุ่งบ้านๆเอาอย่างเงี้ยแหละเราทำกันง่ายๆเท่านั้นเองมีอย่างนี้จุดประสงค์มีแค่นั้นเองแล้วก็พอเดี๋ยวก็เราควบคุมเวลาไหมพอบ่ายโมงปุ๊บหมดเวลากินข้าวไปทำงานหากินต่อ
ครับ พี่น้องผูกมิตรกัน ครับ
แต่ตอนกลางวันให้พี่ช้างเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าว
นั่น โอ้โหน่ารัก
เล็กบ้างใหญ่บ้างบางครั้งเรามาเป็นร้อยบางทีเรา20
ครับ
30 ไม่ใช่เรื่องใหญ่ประเด็นสำคัญคือว่าเราได้ไปเจอพี่ๆเพื่อนๆเรา
ครับ